Bitcoin ติดลบกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง วัน ต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์ เหตุผลเพราะอะไร วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆท่านอาจจะเห็นแล้วนะผมว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยก็เกิดแท่งแดงนะครับผมติดลบกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นเลยนะครับ ก็ทำให้ราคาของสินทรัพย์ Cryptocurrency อื่นๆเนี่ยก็มีการร่วงตามกันไปนะผมก็เหตุผลจะเป็นเพราะอะไรเนี่ยวันนี้ Crypto Coffee ของเราเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังกันครับ ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยครับส่วนหนึ่งเลยที่เป็นเหตุผลทำให้ตลาดเทแรงแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นราคาของ Bitcoin เองหรือว่า Cryptocurrency ตัวอื่นๆเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเหตุผลเนี่ยมันมาจากมีแรงเทขายครับผม Bitcoin บนกระดานเทรด Binance เนี่ยกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน BTC ภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะผมหรือว่ามูลค่าคิดเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์นะผมซึ่ง volume ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดจากคู่เทรดหลักๆเนี่ยสองคู่เทรดนะผมก็คือ BTC ทับ USDT นะผมกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน BTC เลยนะผมแล้วก็อีกคู่เทรดหนึ่งเนี่ยก็คือ BTC นะผมทับ ที ยู เอส ดี นะผมอีกราวๆ แปดพัน BTC เลยนะผมซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงช่วงบ่ายสามเมื่อวานนี้เองนะผมก็เหตุผลนี้นี่ก็ทำให้ทั้งราคาของ BTC เองนะผมของ Bitcoin เองหรือว่าราคาของเหรียญอื่นๆใน Cryptocurrency เนี่ยก็เรียกได้ว่าร่วงตามๆกันภายใน หนึ่ง วันนะครับผมซึ่งก็ต้องมาดูกันนะผมว่าการเทขายครั้งนี้เนี่ยบนกระดานเทรด Binance เนี่ยจะเป็นสัญญาณอะไรที่สำคัญหรือเปล่าในอนาคตนะผมจริงๆเนี่ยอาจจะมองได้นะว่าเป็นสัญญาณบางอย่างของนักลงทุนที่อาจจะเห็นอะไรในตลาดแต่ว่านักลงทุนกลุ่มอื่นเนี่ยยังไม่เห็นหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่การ take profit ของนักลงทุนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาจับตาดูกันอนาคตแล้วกันนะครับผมแต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยที่กำลัง เรียกได้ว่ายืนรอนะผมที่จะขึ้นรถเนี่ยจริงๆก็ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่อาจจะเก็บไปคิดได้นะผมก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปตัดสินใจกับพอร์ตของตัวท่านเองได้เลยนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับก็คือทาง เอส อี ซี หรือว่า เอส อี ซี นะครับผมสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของทางอเมริกาเนี่ยครับได้มีการดำเนินคดีกับแพลตฟอร์มการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล Bittrex นะครับผมหรือว่ากระดานเทรด Bittrex แล้วก็รวมถึงผู้ก่อตั้งนั่นเองนะครับผมโดย เอส อี ซี เนี่ยก็ได้มีการดำเนินคดี สี่ ข้อกล่าวหานะครับผมโดยหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของที่ Bittrex เนี่ยครับผมมีการ list token ที่เป็นหลักทรัพย์นะครับผมซึ่งไม่ได้จดทะเบียนกับทาง เอส อี ซี ไว้นะครับซึ่งทาง Bittrex เองเนี่ยเคยได้รับหนังสือแจ้งเตือนเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการประกาศความตั้งใจนะครับว่าจะปิดคดีนี้ภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นั่นเองครับผมเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมทางกฎระเบียบของทาง เอส อี ซี เนี่ยเข้มแข็งมากเกินไปนะครับผมโดย Bittrex เนี่ยก็มีระบุในแถลงการณ์ออกมานะว่าเราเนี่ยขอให้ เอส อี ซี ระบุแล้วนะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลใดบนแพลตฟอร์มของเราเนี่ยที่เป็น หลักทรัพย์หรือว่าทาง เอส อี ซี มองว่าเป็นหลักทรัพย์นะผมเราเนี่ยจะตรวจสอบแล้วก็จะลบออกจากกระดานเทรดนะผมแต่ว่าแน่นอนว่า เอส อี ซี เนี่ยปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเลยนะว่านโยบายของทาง เอส อี ซี เนี่ยแข็งมากเกินไปนะผมทำให้อาจจะส่งผลกระทบต่อ volume ในอเมริกาได้นะผมซึ่งหากในอนาคตเนี่ยปัญหาเรื่องของสภาพคล่องของทางอเมริกาเกิดขึ้นเองเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทั่วโลกนะผมแล้วก็ต่อภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าจุดสำคัญจุดหนึ่งแล้วกันที่ทำให้ เอส อี ซี เนี่ยเริ่มเล็งเห็นนะว่าถ้าสมมติเข้มแข็งหรือว่าแข็งมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้การเข้าถึงสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีของทางอเมริกาเองเนี่ยยากมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะผมก็ต้องมาดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ย เอส อี ซี หรือว่ากระดานเทรดอื่นๆที่จะตั้งอยู่บนอเมริกาเนี่ยจะเดินเกมยังไงบ้างนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์และก็เป็นข้อมูลที่นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยชื่นชอบรายการนะครับผมก็หวังว่าใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็อาจจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตามรายการ Crypto Coffee เนี่ยก็ติดตามได้เลยนะครับทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัส เจ็ดโมงตรงที่ YouTube Cryptomind Group นะครับผมจากที่ผมดูมาเนี่ยมีคนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่ไม่ได้ติดตามรายการของเราแต่ว่าก็มานั่งดูตลอดนะผมก็ขอบคุณที่เข้ามานั่งดูนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะรบกวนช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากจนเกินไปนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของ Cryptocurrency แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแน็กวรเมธขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ